จากศรีนครินทร์ สามสิบแปด ค่ะ เดี๋ยวจะไปลงที่สถานีสวนหลวงรเก้าค่ะ ไปซีคอนค่ะ ด้านซ้ายนะคะ รถกำลังจะเข้าสถานีค่ะ อันนี้มาจากสวนหลวงรเก้า ป้ายจะขึ้นว่าลาดพร้าวแล้วนะคะ แต่จะยังวิ่งถึงแค่ภาวนา คงจะถึงลาดพร้าววันที่สิบเก้าค่ะ วันนี้วันที่สิบสอง จะมีป้ายโชว์ที่สถานีนะคะว่า ขบวนถัดไปจะเข้าในอีกสองนาทีนะคะ ที่จะมุ่งหน้าสำโรง เดี๋ยวเราจะไปจากสถานีนี้ไปที่สวนหลวงค่ะ เราจะเข้าสถานีแล้วค่ะ ที่นี่ศรีนครินทร์สามสิบแปดนะคะ รูปร่างหน้าตาเก๋ไก๋นะคะ
สวนหลวงรเก้า สวนหลวงรามานัย ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ
เรามาถึงสถานีสวนหลวงรเก้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปแล้วไปซีคอนนะคะ ไปหาข้าวกินค่ะหิวแล้ว ค่ะเพื่อนๆคะ เที่ยวบ้างอะไรบ้างนะคะ ชาร์จแบตให้ตัวเองค่ะ ลาเพื่อนๆไปที่บรรยากาศตรงนี้นะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็น Paradise นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งซ้ายนู่นค่ะ เราจะไปซีคอนสแควร์ มีความสุขกับชีวิตทุกๆนาทีเลยนะคะเพื่อนๆ